สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้อยู่กับผม แปดริ้วดัมซิ่งนะครับ วันนี้ พาเพื่อนๆมาเที่ยวบ้านคนดังนะครับ
เฮ้ยดัง
วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวบ้านคนดังนะครับ นี่ครับ พี่วุฒินะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ พี่วุฒิพามาชมรถคันใหม่นะครับ มาชมรถคันใหม่ของพี่วุฒิ นี่ครับเครื่อง เป็น เจ โอ แปด นะครับ เทอร์โบ เจ โอ แปด ซี เทอร์โบ นะครับ มากับอาจารย์สองท่านครับวันนี้ มากับลุงเสียงดังกับ
เอาจริง
พี่พงษ์นะครับ
เอา เอาจิงหรีดไปกินไหม
มากับลุงเสียงดังกับพี่พงษ์
เอาจิงหรีดกลับบ้าน
เอาสักตันหนึ่งครับ โอ้วันนี้เลยไม่ได้กินน้ำชากันเลย นี่ เป็น เป็นรถช่วงยาวนะครับ เป็นรถช่วงยาว อ้ายคัสซีสวยๆเลยครับนี่คัสซี คัสซี คัสซีสวยๆครับ ก็หม้อลมก็ เดินสายโพลีไปหมดแล้ว นะครับ นี่ ฝาท้ายเป็นแบบ เปิดออกมาได้นะครับเพื่อจะ ขยายความยาวของพื้นรถออกมานะครับเพราะว่าเขาทุก พวกที่นอนพวก อะไรแบบนี้ครับก็จะ เหมือนก็ต่อ ต่อความยาวของกระบะออกมาเพื่อจะให้ใส่ของได้อีก นะครับนี่ เป็นยางเรเดียนนะครับ ยางเรเดียน คัสซีสวยจริงครับคันนี้คัสซีสวย คัสซีสวยนะครับ นี่ถังน้ำมัน นี่ คัสซีกิ๊กเลย มาดูตัวจริงนะกิ๊กจริง คัสซีกิ๊กจริง ยางยังหกเส้นนี่ยังดีอยู่เลยนะครับยางหกเส้น ยังดีอยู่ นะครับ จริงๆแล้วผมชอบมากเลยนะในเครื่องตัวนี้นะครับเป็น เจ โอ นะครับใช้ดีนะครับตัวนี้เป็น เจ โอ แปด ซี Turbo นะครับ อพอดีฝาเพจ ไม่มีแล้ว นะครับ เดาไว้ว่าน่าจะเป็นสองรุ่นเป็นสองสี่ศูนย์หรือไม่ก็สองหกศูนย์นะครับตัวนี้ มันอยู่ที่ปั๊มนะครับผมว่านะมันอยู่ที่ปั๊มว่าปั๊ม เล็กหรือปั๊มใหญ่ นี่ นี่เป็นเกียร์นะครับเกียร์ นี่คัสซีครับ คัสซีสวยอยู่ อันนี้เป็น ลักษณะหัวนะครับ เป็นสภาพหัวภายนอก วันนี้ก็ดิ่งมาเลยครับดิ่งมาตั้งสายๆ จะลองฟังเสียงไหม
ต้องติดไงก็ต้องติดดูน้องดูน้ำเดี๋ยวเรียกเขามาก่อนเดี๋ยวติดทีเดียว
อืม
ดันแค่ไหนดันหรือไม่ดัน แต่ไม่รู้ว่าทำอ่ะก็ทำมันไม่รู้ก็ทำแค่ไหน
อืม
ทำจนมือบอลน่ะเนี่ย ไม่ผ่าน ไม่รู้ทำจนมือบอลอ่ะ ในมือบอลไม่ออกมาแบบนี้
อืม
คาซีร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เออคัสซีสวยครับคันนี้คัสซีสวย
อุปกรณ์ครบใช้ได้ ยาง
ครับ
ภายนอกผ่าน แต่หัวใจหนักนิด
<laughs> กระบะข้างบนเป็นเหล็กนะครับนี่พื้นเหล็กแต่ข้างล่างเป็นไม้ ข้างล่างเป็นไม้นะครับ ข้างล่างเป็นไม้
หมูควาย
วันนี้มาเที่ยวไกลหน่อยครับ
หลายปีด้วยตรงนี้ไม่ใหญ่เลย
นี่ วันนี้อยู่ บ้านจะรวยนะครับ
อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
ครับ มาเที่ยวหาพี่วุฒิ นะครับ นู่นพี่วุฒินั่งอยู่ในบ้านนู่นเดินไปนั่งในบ้านแล้ว นี่รถน้องนนท์จอดอยู่ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรถน้องนนท์ดูนะครับแต่พา เพื่อนๆมาชมคันนี้ก่อนนะครับมาดูรถพี่วุฒินะครับคันใหม่
พ่นพ่นแม้กระทั่งคอมแอร์ไม่เอาไว้
<laughs> พามาดูรถพี่วุฒิคันใหม่ก่อนมาชมเลย ตีด่วนมาจากแปดริ้วเลย นะพี่วุฒิบอกมาเที่ยวดูหน่อยมาชมมาเที่ยวกัน มาเที่ยวหาหน่อยพี่วุฒิบอกก็เลยมา อืมแต่ผมเห็นเครื่องตรงนี้ผมชอบนะ เจ โอ โบ เนี่ย สวยครับ คัสซีสวย ถามลุงเสียงดังหรือว่าสวยเปล่า ติดเลยไหม
ไปเลยก็ได้
เดี๋ยวเรา ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ
ไอ้ตัวนู้นมันทำอะไรวะ
ครับเดี๋ยวให้ลุงเสียงดังดูนะครับว่า ไม่คาเกียร์หรอกมั้งเนาะ
แท็กกี้
กลัวมันโดดไปอ่ะ
แท็กกี้ โอเค
เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนะครับ ต้องเติมน้ำอีกป่ะ
เติมหน่อย
น้ำมันขาดไปหน่อยนะครับเลยเติมเดี๋ยวเติมน้ำสักนิดนึง
มันเปิดอยู่ มันเปิดอยู่มากเพราะมันร้อนเนี่ยเขาก็วิ่งมา ร้อนนะเด็ น่ามีนะเขาก็เสียบนั่นนะ เป็นยังไง เติมหน่อยฮะ
อืม เร่งเปล่า
เอาตังค์ให้เขาไปซื้อยาเติมน้ำหน่อยขาด
เขาเพิ่งซื้อมา
ก็แน่มันขาด อะไรไว้วะ
ฮะ
โมเล่หน้าเนี่ยมันพันอะไรวะ ดูที่มันพันอะไรไว้
น้ำที่ไหนวะ
ทำไมมันโยนได้แบบนี้
ยางมันขาดหรือเปล่า
ไม่รู้เนี่ยโยนได้ขนาดนี้ โดนน้ำเย็นไปหน่อยวาล์วปิดเลย เออ ทำไงไงก็ขึ้นแล้วใช่ป่ะ เนี่ยทำไมมันโยนได้ขนาดนี้
ชักเหล็กวัดดูพี่ ชักเหล็กวัดดูมีไอไหม
ก็เกียร์ห้ากระป๋อง
ฮะ
มันไม่มีขึ้นเลยอ่ะ มันจะหนีไปไหนอ่ะ
ฮะ
มันไม่มีขึ้นเลยอ่ะ
เฮ้ยก็มีนิดนิดมีไอนิดนิดนะ
มี แต่นี่ไม่มี
เปิด
ห้ากระป๋อง
เปิดนี่แล้วมันไม่ดันออกนู่นแล้ว ต้องปิดนี่แล้วดึงนู่นนะเออมันไม่มีทางออกแล้ว
เนี่ย มาแล้ว
มา
เนี่ย
ไหน
เนี่ย
ปิดอันนี้ชักอันนู้นเนี่ยชักเหล็กวัดใหม่
ครับก็โอเคอยู่นะครับไม่มี ไม่มีไอออกนะครับ ฮะ ไม่มีครับไม่มีครับ
ปิดฝาน้ำด้วยเดี๋ยวลืม
ไม่เปิดอ่ะ
วาล์วไม่เปิดโดนน้ำเย็นไปยังไม่เปิดความร้อนไม่ได้ ไม่เปิดก็ต้องดัน
เออเปิดก็ต้องดันนะเพราะร้อนมาร้อนมา
ลมยาว
ตัวไม่เกี่ยวกับวาล์ว
อืมไม่เกี่ยวฮะ
เออมันก็ดันข้างล่างอะไรอย่างงี้ต้องดัน
ครับน้ำผ่านนะครับน้ำไม่ดันนะครับ น้ำโอเค
นะ เสียงมันไม่เก๊เนี่ย เสียงมันโอเคใช่ป่ะเสียงมันไม่เก๊ เสียงมันเอาได้
แต่มันก็ดิ้นลิ้นแรง
อืม
มันยังนิ่งอยู่ แรงอึกมันยังเยอะ
ตัวมันใหญ่ก็ดิ้นอย่างเงี้ยแหละ
ลองดูว่า ผมลาดยางไปซื้อซื้อไปลองดูดิ ลองไม่ลองลอง
ลองเปล่า
ไม่ลองแล้วลองแล้วแต่ท่านเออแล้วแต่พี่จิ๋ว มีมากนี่ไม่มาเนี่ยรถเก่า
อืม ไอ้นี่ไม่ใช่ปัญหาครับ
เออ
มีเป็นกระสอบกระสอบ
เออ
เก็บมาเยอะนี่เดินเชียงกง
<laughs>
ไปไม่ได้
ไม่หรอกมันหลวมไม่ได้พอหลวมปุ๊บนะกินยาง
เออ เพราะมันขึ้นหมดอ่ะ
เนี่ยครับ สองตัวเนี่ยถ้าหลวมเมื่อไหร่นะกินยางทันที
เออเออเราก็ดูของเราว่า
หลวม
กินยางข้างขวาแต่เนี่ยหลวม
จริง
อันนี้หลวมโคกเลย
จริง ผมเปลี่ยนเรื่อยเนี่ย โอเคครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้ผ่านนะครับ ถือว่าผ่านนะเครื่องนิ่มเลย นะครับ แหมมีหอนเล็กน้อยด้วย
เทอร์โบลองวิวเลย
มีหอนเล็กน้อยด้วย
โอ้ยเวลาเหยียบเทอร์โบมันจะเป็นฟีดเลยนะพี่
นะ มีหอน มีหอนเล็กน้อย ว่าไงครับลุงเสียงดัง
โอเคโอเคโอเค
เสียงเทอร์โบออก
โอเคนะครับ
ดีมากเลย
ลุงเสียงดังบอกโอเค นะ
อืม
แล้วแต่คนเสียตังค์ตัว
อืม
<laughs>
แต่ก็สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออคัสซีร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
นะครับ
อุปกรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ภายในห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มันต้องมีบ้างไม่ใช่รถใหม่
แหมงี้ก็
รถเก่าแล้วเนาะ
ใช่
อย่างงี้ก็เหลือไม่เท่าเก่าแล้วพี่วุฒิ
รถใช้งาน
นะ โอเคครับ รถ สวยๆเลย คันนี้นะ เออ
โอ้คันนี้ก็ขับดีจนพี่
สวย สวยกว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วนะลูกพี่ผมว่า สวยกว่านี้ก็ป้ายแดงแล้ว นะครับ
ไม่ได้ยอมันหรอก แต่ว่ามันขับดีจริง เป็นเพราะยางหรือเปล่าไม่รู้นะ
เป็นเพราะเครื่องเลยครับ เครื่องมัน แรง ผมว่านะ
เครื่องพี่จิ๋วเท่าไหร่สองสี่หรือสองหก
ตัวเนี้ยเหรอ
ครับ
อืม
นนท์ไป
ไม่ไม่แน่ใจอ่ะ เออ แต่ผมตี ผมตีสองสี่นะ ผมสังเกตจากปั๊ม ถ้าสองหกปั๊มมันจะหนากว่านี้
อืม เหรอ
อันนี้พูดตามภาษาชาวบ้านนะครับ ไม่ได้มีความรู้อะไรมาก
เราก็ไม่รู้หรอกเรื่อง
ครับ
ไอเนี่ย แต่เขาลงเล่มแค่สองหนึ่งสอง
อ๋อ
น่าจะลดภาษี
แม่ผมพอกันเลยพอกับอีสูเลย
น่าจะน่าจะ
สองร้อยยี่กับตีสองร้อย
เออน่าจะ
ครับ
มันจะเป็นอย่างนั้น
แกะซะหมดเลย
ใช่ แกะเพจ ไม่มีเพจให้ดูแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่พี่เช็คหมายเลขเครื่องมันได้ไหม รู้ไหม
อืม ถ้า ถ้าแบบเนี้ยเลขเครื่องก็จะตีเป็น เจ โอ อย่างเดียว
อ๋อ
น่าจะนะ น่าจะตีเป็น เจ โอ แปด ซี อะไรเงี้ยอย่างเดียว
มันต้องมีเพจบอกมันถึงจะรู้ว่า
อืม
ถ้าเพจอะแน่นอนเลยเพราะก็ตีกำลังตีอะไรไปหมด
อืม ต้องถามน้องนนท์สิว่าแรงกว่ารถน้องนนท์ไหม
แรงกว่าครับ
เออ
เดียวนิดเดียวแปดสิบ
อืม
ไอ้นนท์ขับกระบะตาม
เหรอ
แค่ไม่ทัน
อ๋อ
มันเกียร์เร็วใช่ไหมพี่
ใช่ มันเป็นเกียร์เร็วครับ เนี่ยครับ ถ้าเป็นเกียร์เร็วมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะ เพื่อนๆนะครับ
มันเกียร์เร็วครับตัวนี้
นี่
มันเอาอะไรติดหรือยาง
แต่เดิมเป็นรถล่องนะครับ นั่นก็ต้องเขาก็ต้องใช้เกียร์แบบเนี้ยพี่วุฒิ
ใช่
ถ้าเขาไปใช้เกียร์ช้าเหมือนเรานะ
ไม่ได้หรอก
แดกน้ำมัน
กินน้ำมันตาย
อืม
ครับ
เมื่อไหร่ก็เนี่ย ไอ้นี่เขาเหยียบสองทีก็ไปสองร้อยแล้ว
นี่ ใช่ นี่เขากดปื๊ดก็
เพราะรถเบา
เขาก็วิ่งเหมือนรถกระบะแหละ
อืม
นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ฝากรถสวยๆของพี่วุฒิไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมกันนะครับ ฝากติดตามช่องแปดริ้วดัมซิ่งไว้ด้วย นะครับ
ฝาลองแล้ว
ครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ